ตอนนี้คุณติดตามใครอยู่ มีใครบ้างที่คุณติดตามชีวิตของเขา มีใครบ้างที่คุณสนใจชีวิตของเขา มีใครไหมที่มีอิทธิพลทางความคิดต่อคุณมากๆ หรือว่านำชีวิตของคุณ ส่วนตัวไม่ได้ติดตามชีวิตของใครเลยนะคะ มันมีเหตุผลค่ะ
CGN Thai.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life เชื่อว่าเช้านี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่สดใสในชีวิตของคุณ เรามาอยู่ด้วยกันนะคะกับสิรินมาศ ลีฬหเกรียงไกรพาคุณเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมยอห์นบทที่ 12 ข้อ 12 ถึง 19 หัวข้อวันนี้คือติดตามใครในชีวิตเดียว
ยอห์นบทที่ 12 ข้อ 12 ถึง 19
วันรุ่งขึ้น เมื่อมหาชนที่มาร่วมงานเทศกาลนั้นได้ยินว่าพระเยซูเสด็จมาถึงกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาก็ถือทางอินทผลัมพากันออกไปต้อนรับพระองค์ร้องว่า โฮซันนา ขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอลทรงพระเจริญ และพระเยซูทรงพบลูกลาตัวหนึ่ง จึงทรงลานั้นดังคำที่เขียนไว้ว่า ธิดาแห่งซีโยนเอ๋ย อย่ากลัวเลย จงดูกษัตริย์ของเธอเสด็จมาประทับบนลูกลา ทีแรกพวกสาวกของพระองค์ไม่เข้าใจเหตุการณ์นั้น แต่หลังจากพระเยซูทรงรับพระเกียรติแล้ว เขาจึงระลึกได้ว่ามีคำเช่นนั้นเขียนไว้กล่าวถึงพระองค์ และพวกเขาเองเคยทำอย่างนั้นถวายพระองค์ ฝูงชนที่อยู่กับพระองค์ เมื่อครั้งพระองค์ทรงเรียกลาซารัสออกมาจากอุโมงค์ฝังศพ และให้เป็นขึ้นมาจากตายนั้น ก็เป็นพยานในสิ่งที่เขาทั้งหลายได้ยินและได้เห็น เหตุที่ฝูงชนพากันไปหาพระองค์ ก็เพราะเขาได้ยินว่า พระองค์ทรงทำหมายสำคัญนั้น พวกฟาริสีจึงพูดกันว่า เห็นไหม เราทำอะไรไม่ได้เลย ดูซิ โลกตามเขาไปหมดแล้ว
เคยคิดนะคะว่าทำไมมีคนติดตามพระเยซูเนี่ยทั่วโลกเลย ทำไมพระเยซูมีผู้ติดตามเยอะมาก ถ้าย้อนกลับไปในช่วงก่อนปีคริสตศักราชในช่วงเวลานั้นที่เราศึกษาในพระธรรมยอห์นบทที่ 12 มีคนยิวจำนวนมากติดตามพระเยซู ติดตามพระเยซูมีเหตุผลนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าพระเยซูน่าจะมาเป็นกษัตริย์ของคนยิว พระเยซูน่าจะมาช่วยปลดปล่อยจากการเป็นทาสของชาวโรมัน พระเยซูน่าจะเป็นบุคคลสำคัญที่เขารออยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็มาทำการปลดปล่อยพวกเขาให้มีเสรีภาพและเป็นไทย พระเยซูเนี่ยจึงกลายเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนหลายๆคนในโลกโบราณในช่วงเวลานั้น เขาก็พากันถืออินทผลัมออกไปต้อนรับพระองค์ร้องว่าโฮสนาขอให้พระองค์ผู้เสด็จมา ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระมหากษัตริย์แห่งอิสราเอลทรงพระเจริญพระเยซูยังไม่ได้ไปเป็นกษัตริย์เลยนะคะแต่เขามาอวยพรล่วงหน้าแบบนี้ด้วยถ้อยคำที่จะว่าน่ากลัวก็น่ากลัวนะคะเพราะว่าไปยกชูพระเยซูอย่างแบบยิ่งใหญ่แล้วก็ให้เกียรติมากแล้วก็ไปใช้ถ้อยคำเหมือนกับว่าพระองค์เป็นกษัตริย์ในช่วงเวลานั้นซึ่งน่าจะทำให้หลายคนไม่พอใจอย่างที่บอกนะทำให้หลายคนไม่พอใจโรมันก็ต้องหวั่นไหวนะคะอยู่ๆชาวยิวมายกชูพระเยซูขนาดนี้แล้วคำถามพระเยซูจะมาเป็นกษัตริย์ให้คนอิสราเอลหรือคนยิวตามที่เขาเข้าใจหรือเปล่าตามที่เขาคาดหวังหรือเปล่าเพราะความเป็นจริงแล้วเนี่ยพระเยซูไม่ได้ต้องการที่จะมาเป็นกษัตริย์ปกครองผู้คนหรือคนยิวในช่วงเวลานั้นพระเยซูมาไม่ได้มาปกครองในฝ่ายกายภาพแต่จริงๆคือพระองค์มาปกครองในด้านจิตใจปกครองหัวใจของผู้คนหรือว่าให้ความรอดให้ความรักในด้านจิตวิญญาณต่อผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ต่างหากที่จะรับการปกครองและความผิดหวังเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าในเหตุการณ์ต่อๆมานะคะเขาได้รับรู้ว่าอ้าวพระเยซูไม่ได้มาเป็นกษัตริย์ของพวกเขาแต่กลับไปถูกตรึงที่ไม้กางเขนเรื่องราวการติดตามเนี่ยถ้าเราจะติดตามใครก็ตามเราต้องรู้เป้าประสงค์ในใจก่อนนะคะว่าเราต้องการอะไรเราถึงไปติดตามบางคนเป็นพิเศษได้สัมภาษณ์บางคนนะคะบอกว่าติดตามบางคนเพราะว่าชอบทัศนคติของเขาที่มีทัศนคติแง่บวกถวายเกียรติพระเจ้าหรือบางคนอาจจะติดตามบางคนที่เขามีความเชี่ยวชาญความชำนาญในเรื่องใดเป็นพิเศษมีความรู้เยอะมากกว่าเราเขาศึกษามามากนะคะเราก็เลยเรียนรู้และติดตามเขาและถ้าเราจะติดตามพระเจ้าพระเยซูองค์นี้พี่น้องติดตามพระองค์เพราะอะไรคะอย่าผิดหวังเพราะเราหวังผิดนะคะหลายคนเนี่ยผิดหวังเพราะว่าคาดหวังผิดแล้วก็ไม่เข้าใจว่าพระเจ้าองค์นี้หรือพระเยซูที่เราจะติดตามเนี่ยเราต้องการอะไรจากพระองค์คนในโลกโบราณหลายคนไม่ได้ผิดหวังกับพระเยซูเลยเพราะเขามีวัตถุประสงค์ในการติดตามอย่างถูกต้องแต่บางคนผิดหวังมากนะคะเพราะว่าเขาเข้าใจผิดว่าพระองค์ต้องมาอย่างยิ่งใหญ่มาอย่างผู้ชนะแล้วก็มาทำให้ระบอบการปกครองของโรมันพ่ายไปแล้วพระองค์จะมาดูแลพวกเขาเขาจึงผิดหวังเพราะเขาหวังผิดวันนี้เราจะหวังให้ถูกต้องนะคะเพื่อเราจะไม่ผิดหวังและเรารู้ว่าการติดตามพระเยซูในชีวิตเดียวของเราเนี่ยเราคาดหวังอะไรต่างหากที่พระองค์ประทานให้อย่างแน่นอนถ้าบางคนคาดหวังถูกต้องเมื่อเราคาดหวังกับพระเยซูอย่างถูกต้องนะคะคาดหวังไม่ผิดเรื่องและเราติดตามพระเยซูอย่างต่อเนื่องเราจะไม่มีทางผิดหวังสิ่งที่เราหวังได้คือความรอดที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์ความรอดที่พระเจ้าประทานให้ไม่มีการลงโทษในความผิดของเราหลายคนบอกว่าใครทำใครก็ต้องรับใครกินใครก็ต้องอิ่มคนกินคนนั้นกินก็อิ่มใครทำอะไรก็ต้องรับผลก็เป็นเรื่องปกติแน่นอนมันก็มี เรื่องนี้อยู่แล้วในการรับผลกระทบหรือผลเสียจากสิ่งที่เราทำแต่ว่าถามคำถามหนึ่งนะคะเวลาที่เราทำผิดเคยต่อรองไหมคะผิดกฎจราจรขอลดค่าปรับลงหน่อยอย่าปรับสูงสุดเลยเวลาที่เราเป็นหนี้เคยประนอมหนี้ไหมคะเราก็ต้องการถูกประนอมหนี้โดยเฉพาะเราไม่มีศักยภาพที่จะจ่ายเราขอความเมตตาลดหนี้ให้หน่อยถ้าเราเผลอไปขับรถชนคนตายอ่ะโอ้เรายังมีลูกมีครอบครัวมีพ่อแม่ต้องดูแลเราจะขอลดหย่อนโทษไหมคะเราคงต้องการการลดหย่อนการอภัยรับโทษให้น้อยที่สุดเพราะว่าเราไม่กล้าเผชิญหน้ากับผลที่มันกระทบหนักหนาสาหัสมันเป็นเรื่องธรรมดาบางเรื่องเราทำเราต้องรับผลแน่นอนแต่บางเรื่องในกฎที่สูงกว่าก็คือเราต้องการรับการอภัยเราต้องการพระคุณเราต้องการสิ่งที่พระเจ้ามีเมตตาต่อเราฉะนั้นความรอดคือพระคุณจากพระเยซูคุณจะได้รับแน่นอนและกลับมาเป็นบุตรของพระเจ้ามีสิทธิพิเศษที่จะได้ใช้ชีวิต ไม่เป็นผู้ที่เดียวดายหรือเป็นผู้ที่ทำทุกอย่างด้วยกำลังตัวเองเด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่ลำบากมากนะคะการที่เราเป็นลูกพระเจ้าเรามีสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าจะช่วยอยู่เบื้องหลังและนำชีวิตของเราและแน่นอนว่าเราจะเห็นพระพรในโลกนี้ด้วยไม่เพียงแต่โลกหน้าที่เป็นอนาคตที่พระเจ้ามีพระสัญญาเราเชื่อเพราะว่าพระองค์ซื่อสัตย์เราถึงเชื่อเราไม่สามารถหาความซื่อสัตย์ในมนุษย์ได้เลยนะคะแต่เราเชื่อว่าพระเจ้าองค์นี้ซื่อสัตย์ที่จะรักษาสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้วันนี้อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าชีวิตเดียวของเราติดตามพระเยซูแล้วอย่าหันหลังกลับติดตามพระองค์แล้วให้มั่นใจเพราะพระเจ้าของเราต้องเป็นจริงและดีจริงสมควรต่อการติดตามเราอธิษฐานด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์องค์พระเยซูคริสต์เราจะติดตามพระองค์ด้วยความเข้าใจเราจะติดตามพระองค์เพราะรู้ว่าพระองค์เป็นความรักเป็นความรอดเป็นความหวังทั้งโลกนี้และโลกหน้าเราติดตามพระองค์เพราะเรามั่นใจว่าพระองค์ทรงเป็นจริงและดีจริงเราขอบคุณพระองค์ที่เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในพระคุณความรักของพระเจ้าตลอดไปขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขมากๆอยากเห็นผู้ฟังทุกท่านมั่นใจในการติดตามองค์พระเจ้าเที่ยงแท้อยากเห็นทุกท่านเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและสันติสุขที่พระเยซูประทานให้ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน อยากเชิญชวนให้พี่น้องทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube และ Facebook ของรายการ CGN thai พี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะถ้าสัมผัสว่ารายการนี้เป็นพระพรมีประโยชน์มากๆสามารถถวายทรัพย์เข้ามาและอธิษฐานเผื่อด้วยนะคะขอให้รายการนี้อยู่กับเราไปนานๆเป็นพรด้วยกันขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN thai ขอบคุณครับ